สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ชื่อบุ๋มนะคะ ก็เป็นมือใหม่หัดรีวิวนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัว Louis Vuitton Neverfull Game On Collection ซึ่ง เอ๊ะ ทำไมเธอถึงตัดสินใจเอาเบอร์นี้มา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ล่าสุดเพิ่งจะได้มา เย้ ก็คือเป็นกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดดูเลยแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ทำ unbox นะคะ ที่ได้มานี่ก็คือเป็นใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จนี้ราคา จากช็อปพารากอนค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท สามียังไม่รู้ <laughs> แล้วก็มีถุงผ้านะคะ ถุงผ้าแบบนี้ แล้วก็ป้ายที่ถุงผ้าด้วยนะ อันเนี้ยเรามั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน อันนี้เป็นของ ตัวนี้เป็นหลุย Neverfull นะคะ Neverfull ไซส์ เอ็ม เอ็ม ซึ่งปกติเนี่ยไซส์ เอ็ม เอ็ม มันจะเป็นอ่าเหมือนแบบคาวไฮออกขาวๆหน่อย ซึ่งเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ อืมมันดูธรรมดาไปก็เลยแบบอยากได้ตัวที่เออดูแล้วมันไม่เบื่อก็เลยตัดสินใจเลือกตัวนี้มา พอดูไปแล้วก็แบบเออมันก็ใช้ได้พอสองด้านก็คือคนละ feeling กันนะคะ ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของเราเนาะว่าเราต้องการแบบไหน ด้านในนะคะก็จะมีตัว pouch มาให้หนึ่งใบนะคะ หน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ก็สวยดีค่ะ ใบใหญ่เบ้อเร่อคุ้มใส่มือถือได้ สบายสบาย ด้านในก็จะมีแท็ก มีป้ายนะคะ ป้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นป้ายแบบนี้นะคะ ที่ให้มา อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เปิดดู แล้วก็ด้านในเป็นผ้าแบบนี้นะคะ มีช่องเล็กๆสำหรับใส่อ่าใส่บัตรเครดิตใส่การ์ด อันนี้ใส่มือถือสามารถพกพกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ซิป ที่ชอบแบบนี้เพราะว่าชอบตัวคาวไฮสีนี้มากกว่า มันดูคลาสสิก แล้วก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่ามันจะดำจะเลอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันมันเป็นสีที่แบบเป็น เรียกว่าอะไรอะ เป็นเอกลักษณ์ของหลุยอะไม่รู้สิคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่แบบเห็นแล้วรู้สึกว่า ชอบอะรู้สึกว่าแบบ อืมถ้าเอา Neverfull เอ็ม เอ็ม ธรรมดา ซึ่งราคามันก็ต่างกันเยอะค่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นปกติก็คง ถ้าเป็น คนอื่นก็คงจะคิดว่า เออเอา Neverfull เอ็ม เอ็ม ธรรมดาก็ได้ ซึ่งราคาแค่แบบ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งต่างจากอันนี้เยอะมากเลย หลายหมื่นเลยประมาณ สองหมื่น กว่าบาท <laughs> แต่พอแบบเอามาคิด เอ๊ะ หรือว่าเธอจะไปทำเป็นคอลเลกชัน Around the World ก็ได้ ถูกไหมคะ แต่แบบเห็นแล้วแบบอยากเก็บคอลเลกชันนี้ไว้อะรู้สึกว่ามัน มันสวยอะ รู้สึกเข้ากัน ชอบ นะคะ ประมาณนี้ ไซส์ก็จะเป็นไซส์เท่ากันกับอ่า Neverfull เอ็ม เอ็ม ทั่วไปเลยค่ะ ที่เป็นแบบอ่าเป็น ตัว monogram อะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอีตัว ที่เป็นลายคอลเลกชัน Game On เลยที่มีสีดำกับสีขาวเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบมันก็สวยแหละ แล้วข้างในเป็น อ่ากำมะหยี่ ก็ดูดีค่ะ แต่ส่วนตัวชอบเป็น monogram ของหลุยส์วิตตองมากกว่า รู้สึกว่าแบบ อันนี้มันคลาสสิก แล้วก็คือมันไม่ มันก็ไม่เหมือนใครดีอะค่ะ แล้วก็ถุงกระดาษชอบมากเลยที่ซื้อที่แบบเนี่ยค่ะ ซื้อที่ช็อปพารากอนแล้ว เอส เอ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้ถุง Louis Vuitton Game On Collection คุณจะต้องซื้อ Game On Collection อะด้วยความที่อยากได้อะฉันก็ยอมเสียตังค์ก็ได้ <laughs> นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอามารีวิวให้ดูคร่าวๆ ไม่ได้ลงลึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่า คือความรู้ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่แค่แบบเป็นคนที่ชอบในแบรนด์หลุยส์วิตตอง แล้วก็ชอบในงานคุณภาพของเขาว่าอ่ะอันเนี้ยฉันใช้ก็คือหลุยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความชอบที่เป็นหลุยส์วิตตองมากกว่านะคะ ก็ขอเอ่ออยากให้เพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นว่า เออ อันเนี้ยมันเป็นยังไง หรือว่ามัน ก็ มัน อ่าดีหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆชอบไหม หรือว่าไม่ชอบก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ